สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกันเช่นเคยครับกับรายการ ทาง NBT 11 ภาคอีสานของเรา ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ครับก็เป็นนโยบายของรัฐบาลและของกรมประชาสัมพันธ์รวมทั้งสำนักประชาสัมพันธ์เขตหนึ่งที่ต้องการจะเผยแพร่พระราชกรณียกิจของ สถาบันพระมหากษัตริย์รวมทั้งความเป็นชาติและศาสนาของไทยเราจากอดีตจนถึงปัจจุบันให้พวกเราได้รับทราบกันนะครับก็อย่าลืมติดตามชมกันนะครับในทุกวันพฤหัสบดีและก็วันศุกร์เวลา 20:30 น.ครับ สำหรับในวันนี้ครับผมก็จะนำเรื่องราวต่อจากครั้งที่แล้วมาเล่าให้ท่านผู้ฟังได้ฟังกันนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในครั้งที่แล้วได้พูดถึงเรื่องของแนวคิดความเป็นมาของชนชาติไทยเราว่าเรามีความเป็นมาอย่างไรจาก5แนวคิดครับ ซึ่ง5แนวคิดนั้นก็ยังไม่เป็นที่ยุติครับเพราะว่าแต่ละคนต่างก็มีหลักฐานต่างๆทั้งเอกสารหลักฐานโบราณวัตถุโบราณสถานต่างๆเหล่านี้เอาละวันนี้นะครับจะมาพูดต่อเรื่องของการแบ่งยุคทางประวัติศาสตร์ของชาติไทยเรานั้นแบ่งกันอย่างไรครับ ท่านคงจะรู้จัก กรมพระยาดำรงราชานุภาพ ท่านเป็นพระบิดาแห่งประวัติศาสตร์ไทย ท่านเป็นน้องต่างมารดาของรัชกาลที่5ครับ และก็เป็นผู้ที่มี ความรอบรู้หลากหลาย ถึงแม้ว่า ไม่ได้เป็นเรียนเมืองนอกก็ตามครับในสมัยนั้น ที่สำคัญนะครับ นอกเหนือจากท่านจะศึกษาค้นคว้าเองแล้ว ท่านเคยดำรงตำแหน่งสำคัญ ทั้งที่กรมศึกษาธิการหรือปัจจุบันคือกระทรวงศึกษาธิการ ทั้งหอสมุดแห่งชาตินะครับซึ่งในอดีตนั้นก็หอวชิรยานประมาณนี้นะครับศึกษาค้นคว้า นะครับใช้คนถูกที่ถูกเวลาเลย จนกระทั่ง รัชกาลที่5เห็นว่าท่านนี่ มีความรับผิดชอบ เห็นว่าท่านนี่มีกำลังวังชา ทั้งกำลังกายกำลังสติปัญญาพร้อมที่จะมาทำงานรับใช้ชาติบ้านเมือง อีกหน้าที่หนึ่ง นั่นก็คือเสนาบดี กระทรวงมหาดไทย ท่านต้องเข้าใจนะครับว่าในช่วงนั้นน่ะ มีการปฏิรูป ระบบราชการเป็นครั้งที่สองของประเทศไทยเราครับ การปฏิรูปครั้งแรกในสมัยของพระบรม ในสมัยของพระบรมไตรโลกนาถ เวียงวังครังนา จตุสดมครับ และครั้งที่สองนี่แหละครับก็รัชกาลที่ 5 เมื่อโลกเปลี่ยนแปลงไป อาณานิคม จากยุโรปหลายๆประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ตกอยู่ในความครอบครองของยุโรป ฉะนั้นรัชกาลที่ 5 ท่านก็บอกว่าลำพังตัวท่านเองเนี่ย สมัยก่อนปกครองในระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชนะครับ ลำพังตัวท่านเองนี่คงไม่สามารถที่จะ มาดูแล ได้ทั่วถึง ถึงแม้ว่าจะมี พ่อเมือง หรือเจ้าเมืองพ่อเมืองกับเจ้าเมืองต่างกันนะท่านผู้ฟังครับ บางคนอาจจะเรียกไปอย่างนั้นแหละจริงๆแล้วคำว่าเจ้าเมืองเนี่ย ในอดีตครับ เจ้าเมืองก็คือผู้ที่ เป็นเจ้า นะ คือแน่นอนครับเราก็มีวรรณะเหมือนกันนะประเทศไทยเราเนี่ยนะครับ นอกเหนือจากอินเดียที่จะมีกษัตริย์พราหมณ์แพทย์สูตรแล้วไทยเราก็มีนะครับ แต่ว่าอาจจะไม่เด่นชัดเหมือนกับอินเดีย ฉะนั้นเมื่อรัชกาลที่ 5 ปฏิรูปการปกครอง แผ่นดิน ก็ ต่างจังหวัด ก็ล้มเลิกยกเลิก ระบอบอาญาสี่ที่เห็นชัดเจนนะในภาคอีสานเรานะครับอาญาสี่ก็คือ เป็นการปกครองของอาณาจักร ล้านช้าง คือเวียงจันทน์นี่แหละนะครับ ฉะนั้นก็สืบทอดเป็นทายาทสืบต่อกันมานะครับ จากพ่อมาสู่ลูกจากลูกไปสู่หลานอะไรประมาณนี้ ซึ่งนั่นก็คือระบบอาญาสี่นะครับ ก็มีเจ้านายนะครับที่เป็นชนชั้นสูงสุดนะครับอุปราชราชวงศ์ราชบุตรประมาณนี้นะครับ ฉะนั้นจากกษัตริย์หรือว่าเจ้าฟ้าของเขานะครับในอดีตนั้นนะครับก็มาเป็นอุปราชราชวงศ์ราชบุตรตอนนี้ รัชกาลที่ 5 ก็มองเห็นว่าตอนนี้ยุโรปโดยเฉพาะอย่างยิ่ง นะครับ ฝรั่งเศสอังกฤษสเปนโปรตุเกสเนี่ยนะครับ เข้ามาเพ่นพ่านในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มาก ขณะนั้นกรมสมเด็จพระยาดำรงราชานุภาพ ท่านได้รับผิดชอบเกี่ยวกับเรื่องกระทรวงศึกษาธิการ แบบเรียนเร็วท่านคงจะจำได้นะสมัยก่อน แบบเรียนเร็วก็คือภาษาไทยให้เรียนภาษาไทย ทั่วประเทศ ตอนนี้บางทีมันช้าครับ กว่าจะรู้เรื่อง ก็ไปเริ่มต้นอะไรก็ไม่รู้ จนสุดท้ายกรมพระยาดำรงราชานุภาพต้องบอกเอาอย่างนี้ก็แล้วกันเอาแบบเรียนเร็ว เพิ่มใหม่ตรงนี้ให้เร็วยิ่งขึ้น ให้เรียนภาษาไทยได้มากยิ่งขึ้น ก็เลยมีแบบเรียนเร็วใหม่ แบบเรียนเร็วใหม่นะครับ ซึ่งในสมัยผมก็ยังได้เรียนอยู่นะท่านผู้ฟังครับท่านผู้ชมครับเพราะว่า เป็นสิ่งที่อยากให้คนได้รู้ภาษาเป็นรูปแบบเดียวกัน ของภาษาไทย นั่นคือในช่วงที่กรมพระยาดำรงราชานุภาพท่าน ดำรงตำแหน่งนะครับที่ รับผิดชอบการศึกษาของชาติ ตอนนี้อายุท่านก็ยังน้อยๆอยู่นะท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ฟังครับอายุท่านก็ประมาณนี่ครับ28 29 ปีครับ จนสุดท้ายรัชกาลที่5เห็นว่ามีหน่วยก้านดี พอที่จะมาทำงานรับใช้ประเทศชาติบ้านเมืองในหน้าที่อื่นที่สำคัญมากกว่านั้น รัชกาลที่5ก็เลยชวนท่านบอกว่าเอาอย่างนี้ ให้มาเป็นเสนาบดีกระทรวงมหาดไทย พอดีคนเก่านั้นก็อายุก็มากแล้วจะเกษียณอายุราชการ แล้วก็ต่ออายุมาหลายปีแล้ว อิดอิดออดอดครับกรมพระยาดำรงราชานุภาพท่านก็บอกว่าท่านยังรักกับงานของกระทรวงศึกษาธิการอยู่ ท่านอยากจะทำงานเกี่ยวกับเรื่องของการศึกษาของชาติจะสร้างคนจะปั้นคนให้มีความรู้ รัชกาลที่5ก็เลยบอกว่าเอาอย่างนี้ไหม ถ้าประเทศไทยไม่มีแล้วเนี่ย แล้วเราจะไปสอนคนให้อ่านไทยเรียนไทยได้ยังไง ฉะนั้นรัชกาลที่5บอกคุณนี่แหละน้องนี่แหละเอาผมพูดง่ายๆให้ท่านได้ฟังเข้าใจนะมารับผิดชอบ อาณาเขตของประเทศไทยเรา ซึ่งอยู่ต่างจังหวัด ในสมัยนั้นก็เข้าใจอีกละว่ามันเดินทางยากลำบากครับ นะครับบุกป่าฝ่าดงไปนะ อาณาเขตของประเทศไทยก็กว้างขวางใหญ่โตนะ ขณะเดียวกัน ฝรั่งเศสอังกฤษและหลายๆประเทศจ้องที่จะมาฮุบแผ่นดินไทยอยู่นะ ฉะนั้นถ้าเราตกเป็นอาณานิคมของต่างชาติแล้ว ภาษาไทยที่กรมพระยาดำรงราชานุภาพ ที่รักที่ชอบ อาจจะไม่มีแผ่นดินอยู่ก็ได้ กรมพระยาดำรงราชานุภาพท่านก็โอเค นะขัดไม่ได้ ก็ได้มารับผิดชอบนี่แหละนะครับ กระทรวงมหาดไทยหรือว่าเป็นเสนาบดี ขณะที่อายุก็ประมาณ30 ปีนี่นะครับท่านผู้ฟังครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ ที่ผมเกริ่นนำมาท่านทั้งหมดนี้ก็เพื่อที่จะบอกท่านว่า เป็นโชคดีของไทยเราพระองค์ท่านนี่สนใจ นะครับในเรื่องของการศึกษาอยู่แล้ว ในเรื่องโบราณวัตถุโบราณสถานอยู่แล้ว ตอนนี้เมื่อมาเป็นเสนาบดี ก็ต้องไปตรวจ ราชการในต่างจังหวัดใช่ไหมครับต่างพระเนตรพระกรรณของรัชกาลที่5ท่านก็ได้ไปเห็นไปรู้ หลากหลาย นะครับของประเทศไทยเราสอบถามนะครับความเป็นไปเป็นมาจากข้าหลวงบ้างจาก คนเก่าคนแก่จากพระภิกษุสงฆ์องค์เจ้าปราชญ์ราชบัณฑิตต่างๆที่อยู่ในพื้นที่ต่างๆ จนท่านก็เลยบอกว่าเอาอย่างนี้ก็แล้วกัน ขอแบ่งยุค ประวัติศาสตร์ของชาติไทยเราเป็น3ยุคก็แล้วกัน นะครับ ฉะนั้นพระบิดาแห่งประวัติศาสตร์ไทยท่านก็แบ่งยุคของประเทศไทยเราออกเป็น3ยุคนะครับให้พวกเรา ได้ร่ำได้เรียนกันนะครับซึ่งก็ถือได้ว่าเป็นส่วนหนึ่งเลยนะครับที่เราก็คงจะต้องได้ทำความเข้าใจนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับยุคของพระองค์นั้นนะครับก็เป็นยุคที่ ต่างบ้านต่างเมืองเขาก็พร้อมที่จะ มานะครับในประเทศไทยเราอยู่แล้วนะครับยุคแรกท่านก็บอกว่าเอาอย่างนี้เป็นยุคสุโขทัย ยุคสุโขทัยนี่ท่านผู้ฟังครับก็เป็นยุคที่เรียกได้ว่า รุ่งอรุณแห่งความสุข นะครับเหตุใดจึงเอายุคสุโขทัยเป็นยุคเริ่มแรกทำไมไม่เอาตั้งแต่ก่อนหน้านู้น ท่านบอกว่า เพราะมีหลักฐาน บันทึกไว้ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง มีหลักศิลาจารึก ที่พ่อขุนรามคำแหงได้ประดิษฐ์อักษรไทยขึ้น ได้เรียนรู้ขั้นตอน ต่างๆเวลาต่างๆใครที่ ทำอะไรต่างๆไว้ก็จะบันทึกไว้ในสมัยของพ่อขุนรามคำแหงนะครับ ฉะนั้น ท่านก็เลยบอกว่า ยุคแรกก็คือ นะครับโดยทั่วไปทั่วโลกเขาก็จะเอายุคที่มีหลักฐานพวกนี้แหละนะครับในการที่จะแบ่งยุคประวัติศาสตร์ของแต่ละชาติฉะนั้น พวกตำนานต่างๆ พวกมุกกปาฐะพวกเรื่องเล่าต่างๆไม่เอา เอาเฉพาะที่มีปรากฏไว้ฉะนั้นยุคแรกเนี่ยก็คือ ยุคเมื่อกรุงสุโขทัยเป็นราชธานี ครับ ผมให้ความรู้นิดนึงกรุงนี่ครับคำว่ากรุงนี่นะ แม้กระทั่งในปัจจุบันนี้คำว่ากรุงนี่ให้ใช้เฉพาะเมืองหลวงเท่านั้นนะครับ ถ้าไม่ใช่เมืองหลวงเขาไม่ให้ใช้คำว่ากรุง สังเกตดูไหมครับเมืองหลวงแต่ละประเทศทั่วโลกเนี่ยนะครับ กรุงเวียงจันทร์ กรุงพนมเปญ กรุงปารีส กรุงวอชิงตันดีซี ถ้าเป็นเมืองอื่นไม่เรียก มหานครเซี่ยงไฮ้จีนใช่ไหมฮะ มหานครนิวยอร์ก หรือว่าเมืองอะไรก็แล้วแต่นะครับฉะนั้นนะครับกรุงสุโขทัยเป็นราชธานี นะครับนี่เป็นยุคแรกที่ กรมพระยาดำรงราชานุภาพพระบิดาแห่งประวัติศาสตร์ไทยท่านได้แบ่งยุคแรกนะครับสุโขทัยก็คือรุ่งอรุณแห่งความสุขนะครับเป็นคำเฉพาะเลยนะครับ จากนั้น ยุคที่มาสองต่อมาก็คือ ยุคที่กรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานีครับ กรุงศรีอยุธยาคือยุค สุโขทัยเนี่ยท่านผู้ชมครับอายุ9รัชกาลนะ120 ปีครับ ประมาณนั้นนะครับ พอมาอยุธยาเมืองที่ไม่มีการสู้รบอะแปลว่าไม่ยุแปลว่ารบเมืองที่ไม่มีการพ่ายแพ้ นี่คืออยุธยาครับ ฉะนั้นกรุงศรีอยุธยาเนี่ยเป็นราชธานีครับของประเทศไทยเราก็417 ปี มี พระมหากษัตริย์33 พระองค์ ไม่นับขุนวรวงศาธิราช เหตุที่ไม่นับ ก็เพราะไม่นับครับ นักประวัติศาสตร์ไทยนะครับเขาไม่นับ เพราะถือว่าได้มาในตำแหน่งโดยไม่ชอบธรรมประมาณนี้นะครับ จากนั้นยุคที่ 3 ยุค เมื่อกรุงรัตนโกสินทร์เป็นราชธานีครับ เมืองแก้วของพระอินทร์นะครับรัตนโกสินทร์เนี่ยนะครับก็ตั้งแต่ในหลวงรัชกาลที่ 1ได้สถาปนา เนี่ยครับกรุงเทพมหานคร บวรรัตนโกสินทร์มหินทรามหาดิลกภพนพรัตนราชธานีบุรีรมย์อุดมราชนิเวศมหาสถานอมรพิมานอวตารสถิตสักกะทัตติยวิษณุกรรมประสิทธิ์นุ่น เป็นชื่อเมืองหลวง ที่ยาวที่สุดในโลก นะครับ ฝรั่งเวลาเขาจะมายึดประเทศไทยเราเนี่ย บางทีเขาก็งงเหมือนกันจะไปยึดที่ไหนดีจำชื่อไม่ได้หรือเปล่าผมไม่มั่นใจนะโอเคครับนั่นคือยุค ที่รัตนโกสินทร์เป็นราชธานี พอรัชกาลที่ 4 ก็เปลี่ยนจากบวรรัตนโกสินทร์เป็นอมรรัตนโกสินทร์ประมาณนี้นะครับโอเคนั่นก็คือ3ยุคครับที่ กรมพระยาดำรงราชานุภาพท่านแบ่ง นะครับว่าประเทศไทยเราแบ่งยุคประวัติศาสตร์เป็น3ยุค เอาละตอนนี้ เราก็มาพูดถึง กรุงสุโขทัย ให้ท่านได้ฟังสักนิดหนึ่งก็แล้วกันนะครับ รุ่งอรุณแห่งความสุขหรือว่ากรุงสุโขทัยนี่ ในกรุงสุโขทัยเนี่ยนะครับ พระมหากษัตริย์นะครับที่พวกเรารู้จักกันเป็นอย่างดี นะครับก็เริ่มจาก พ่อขุนผาเมือง แล้วก็พ่อขุนบางกลางหาว ที่มาช่วยกันรบพุ่งนะครับ จนสุดท้ายพ่อขุนผาเมืองนี่ เป็นลูกเขยของกษัตริย์ เขมรนะครับ เมื่อรบได้แล้ว สุดท้ายก็ต้องยกเมือง ให้กับ พ่อขุนบางกลางหาว นะครับ ฉะนั้นอนุสาวรีย์ ของพ่อขุนบางกลางหาว นะครับถ้าหากว่าท่านไปเห็นนะครับ ที่ วัดกลาง อำเภอนครไทยในปัจจุบันนี้ นะครับ เมืองบางยาง ยังมี นะครับสิ่งสำคัญอยู่ อนุสาวรีย์ นะครับของพ่อขุนบางกลางหาว อยู่ด้านหน้า และมีอนุสาวรีย์ของ พ่อขุนศรีอินทราทิต อยู่ด้านหลัง หลายคนอาจจะแปลกใจว่าเอ๊ะทำไมจึงมีอนุสาวรีย์ของสองพระองค์ ฉะนั้นสรุปแล้วคือพระองค์เดียวกันครับ คือพ่อขุน บางกลางหาวเนี่ยนะครับมาเตรียมรีพล ฝึกซ้อมรีพล อยู่ที่นครไทย นะครับ แล้วก็มาปลูกต้นจำปาครับ ปลูกต้นจำปา และก็ตั้งสัตยาธิษฐาน เดี๋ยวนี้ยังมีอยู่นะครับต้นจำปาต้นนี้ และมี คำเขียนไว้ด้วยจากกรมศิลปากรเลยนะครับบอกว่าต้นจำปาต้นนี้เนี่ย ปลูกโดยพ่อขุนบางกลางหาว ซึ่งได้ตั้งสัตยาธิษฐานไว้ว่า ถ้าหากว่าจะรวบรวมรีพลอยู่ที่นี่ เพื่อไป ตีกรุงสุโขทัยซึ่งขอมสบาดโขนลำพงยึดครองอยู่นั้นสำเร็จ ขอให้ต้นจำปาที่ข้าพเจ้าปลูกไว้นี้เจริญเติบโต และขอให้มีดอกสีขาวด้วย ตั้งสัตยาธิษฐานไว้ ปรากฏว่านะท่านผู้ฟังครับ ผู้ชมครับ ต้นจำปาเจริญเติบโตและมีดอกสีขาวด้วยซึ่งปกติดอกจำปาในส่วนใหญ่จะไม่ออกดอกสีขาวนะครับ ฉะนั้นก็เป็นนิมิตหมายอันดี พ่อขุนบางกลางหาวจึงยกรีพลที่เตรียมสรรพกำลังไว้อยู่นี้ ไปที่กรุงสุโขทัยพร้อมกับพ่อขุนผาเมือง นะครับ ที่ ระดมกำลังกันเข้าไปขับไล่ขอมสบาดโขนลำพงออกไป ฉะนั้นที่อำเภอนครไทยในปัจจุบันนี้ที่วัดกลางนะครับก็มีอนุสาวรีย์นี้อยู่แต่ที่อนุสาวรีย์ที่เป็นทางการเขาเรียกว่าพระบรมราชานุสาวรีย์ของพ่อขุนศรีอินทราทิตก็มีนะครับใหญ่โตพื้นที่กว้างขวางใหญ่โตเลยอยู่ข้างโรงพยาบาลนครไทยครับเดี๋ยวนี้ยังมีอยู่นะ ท่านสามารถไปสักการะ กราบไหว้นะครับท่านได้นี่คือ บรรพชนไทยเรา ถ้าหากว่าจะบอกว่านี่แหละคือองค์แรก ของพระสยามเทวาธิราช ของประเทศไทยเราคือนี่แหละนะครับพ่อขุน บางกลางหาวหรือว่าพ่อขุนศรีอินทราทิตนี่แหละ จากนั้นนะครับ เมื่อเข้าไปยึด กรุงสุโขทัย นะครับในขณะนั้นได้ ขอมสบาดโขลำพง นะครับก็ พ่ายแพ้ พ่อขุนผาเมือง ยกทัพเข้าไปก่อนเลยนะครับ แต่ ท่านก็บอกว่าเอาละ ท่านได้รับสิทธิอำนาจโดยเด็ดขาดมาจากพระเจ้าชัยวรมันที่8นะ ที่8เป็นลูกเขยนะครับ บอกว่าหนึ่งให้เอาชื่อเนี่ย ของ กัมมารเต็ง ศรีอินทร บดี นะครับ ให้มาตั้งกับพ่อขุนศรีอินทราทิตย์ซะพร้อมกับพระขันชัยศรีซึ่งมีอำนาจนะครับแสดงว่าท่านนี่มีอำนาจมากเลยในช่วงนั้นนะครับ ก็ตั้งให้พ่อขุนบางกลางหาว เป็นพ่อขุนศรีอินทราทิตย์ ครองกรุงสุโขทัยครับอันนี้ก็เป็นประวัติย่อๆที่ผมนำมาเรียนท่านได้รับทราบกันนะครับ ตอนนี้อีกอันหนึ่งนะครับ ในช่วงนั้นนะครับพ่อขุนเนี่ยนะครับ พ่อขุนในประวัติศาสตร์ของชาติไทยเรา มี3พ่อขุนเท่านั้นนะครับ3พ่อขุนครับ ถ้าลองนึกดูมีพ่อขุนอะไรบ้างครับคิดตามไปด้วยนะ บางทีผมอาจจะลืมไปก็ได้ พ่อขุนแรก พ่อขุนบางกลางหาวแน่นอนครับ หรือพ่อขุนศรีอินทราทิตย์องค์เดียวกันนะ พ่อขุนที่สองเป็นลูกของพ่อขุนศรีอินทราทิตย์ก็คือพ่อขุนบานเมืองครับ พ่อขุนที่สาม พ่อขุนรามคำแหงมหาราชครับ นะครับ ส่วนขุนช้างขุนแผนไม่เกี่ยวครับ ไม่ใช่เนาะ เอาละตอนนี้ ที่ผมยกมาเพื่อที่จะบอกท่านว่า พ่อขุนรามคำแหงเนี่ยนะครับในช่วงที่ท่านอายุ19ปี ได้ไปศึกสงครามกับพ่อคือพ่อขุนศรีอินทราทิตย์นี่ โดยไปชนช้างกับพ่อขุนสามชนเจ้าเมืองชอด นะครับ ปรากฏว่า พ่อขุนศรีอินทราทิตย์ ซึ่งเป็นพ่อของท่านเนี่ยนะครับพ่อของพ่อขุนรามคำแหง เสียท่าพ่อขุนรามคำแหงใส่ช้างเข้าไปนะครับจนสุดท้ายก็สามารถที่จะทำให้ พ่อขุนสามชนเจ้าเมืองชอดถูกฟัน สิ้นพระชนบนหลังช้างบนคอช้างประมาณนี้นะครับนั่นคือ พ่อขุนสามชนเจ้าเมืองชอด การยุทธหัตถีครั้งแรก ผมไปที่อำเภอบ้านตาก จังหวัดตาก ไปเห็นอนุสาวรีย์เนี่ย นะครับ อนุสาวรีย์ของ พ่อขุนสามชนเจ้าเมืองชอด และพ่อขุนรามคำแหงมหาราชชนช้างกันครั้งแรกยุทธหัตถีอยู่ตรงข้ามกันนะครับแต่เข้าป่าไปนิดนึงประมาณ600 เมตรครับ วัดนี้ ผมนึกไม่ออกวัดอะไรนะ วัดบรมธาตุ นะครับวัดบรมธาตุ ที่มีเทพทำใจอยู่ เป็นต้นตำรับของเทพทำใจเลยนะท่านผู้ฟังครับ พม่าก็มีเทพทำใจ นะครับไม่ทราบว่าโดนถล่มหรือเปล่าแผ่นดินไหวเมื่อไม่นานมานี้นะครับฉะนั้นพ่อขุนสามชนเจ้าเมืองชอดนะครับทำยุทธหัตถีกับพ่อขุนรามคำแหงมหาราชครั้งแรกอยู่ที่นี่แหละนะครับ เป็นยุทธหัตถีที่สำคัญนอกเหนือจากนั้นแล้วผมจะพูด เร็วๆไปก่อนก็แล้วกันนะครับก่อนที่จะมาลงลึกในรายละเอียดต่างๆของแต่ละท่านที่สำคัญนะครับ พ่อขุนรามคำแหงมหาราชเป็นกษัตริย์องค์ที่3ของ ราชวงศ์สุโขทัยนะครับราชวงศ์สุโขทัยนี้ก็ปกครองมาฉะนั้น พ่อขุนรามคำแหงประดิษฐ์อักษรไทยนะครับ ถ้าไม่เช่นนั้นเราจะไม่มีภาษาไทยใช้ภาษาไทยเขียนเลยนะครับนี่คือคุณูปการของท่านท่านปกครองนะครับ ไพร่ฟ้า ประชากรอยู่อย่างสงบสุขร่มเย็น ประชากรในสมัยนั้นก็ไม่มาก เรียกพระมหากษัตริย์ว่าพ่อเพราะคนน้อย นะครับพ่อ ต่อมาก็ยกระดับเป็นพ่อขุน ต่อมาก็เป็นพญา ต่อมาก็เป็นธรรมราชาต่อมาก็เป็นสมเด็จ สุดท้ายก็เป็นพระบาทสมเด็จนะครับซึ่งผมได้เรียนให้ท่านได้รับทราบแล้วในรายละเอียดฉะนั้นในช่วงที่พ่อขุนรามคำแหงปกครองไพร่ฟ้าประชาชนเดือดร้อนมาเคาะ กระดิ่งที่แขวนไว้ เดี๋ยวนี้นะครับที่ อุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยก็ยังมีกระดิ่งนี้นะครับให้เห็นอยู่เวลาเราไปรวมทั้งที่ท่านออกมาว่าราชการประมาณนี้นะครับพ่อขุนรามคำแหงก็ถือได้ว่าในยุคนี้นะครับขยายอาณาเขตไปอย่างกว้างขวางใหญ่โตนะครับประเทศไทยเรานะครับก็มีพื้นที่กว้างขวางนะครับ ไปจนนู่นแล้วครับถึง ภาคใต้ภาคเหนือภาคอะไรต่างๆไปไกลพอสมควรนะครับ ในศิลาจารึกหลักที่หนึ่ง นะครับ บอกไว้ที่ท่านคงจะเคยได้ยินนะ เมื่อชั่วพ่อขุนรามคำแหงเมืองสุโขทัยนี้ดีในน้ำมีปลาในนามีข้าวเจ้าเมืองบ่อเอาจากกอบในไพร่ลู่ทางเพื่อนจูงวัวไปค้าขี่ม้าไปขายใครจักใคร่ค้าช้างค้าใครจักใคร่ม้าค้าใครจักใคร่ค้าเงินค้าทองค้าไพร่ฟ้าหน้าใส นะ เวลาผมไปบรรยายผมจะบอกแสดงว่ามีครีมแล้วสมัยนั้นประชาชนก็ใช้ครีมทาหน้าอะไรประมาณนี้เนาะ พ่อขุนรามคำแหงนี่ครับสรุปว่าในนั้นผมแปลให้ฟังก็แล้วกันเมืองสุโขทัยนี้ดี ในน้ำมีปลาในนามีข้าว เจ้าเมืองบอกเอาจะกอบในไพร่ลู่ทาง ไม่เก็บภาษีทุกวิถีทางเลย เพื่อนจูงวัวไปค้าขี่ม้าไปขายเนี่ยได้ใครจักใครค้าช้างค้าใครจักใครค้าม้าค้า ใครจะไข่ค้าเงินค้าทองค้าประมาณนี้เนาะโอเค นั่นคือเอาเป็นว่าสุโขทัยก็แล้วกันนะครับย่อๆนะท่านผู้ฟังครับเดี๋ยวต่อไปผมจะลงลึกในรายละเอียด ถามว่า นานไหมรายการนี้ ก็แล้วแต่ <laughs> ก็ติดตามชมไปเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชมครับเพราะว่ายังจะมีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยต่างๆเยอะแยะมากมาย เอาละครับท่านผู้ ชมครับ พบกับผมธีรพงศ์โสดาศรีอดีตอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์ได้ใหม่ครับในครั้งต่อไปกับรายการด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ ทุกวันพฤหัสบดีและวันศุกร์เวลา 20:30 น.ถึง 21 น.สำหรับวันนี้สวัสดีครับ